สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนนั่นเอง ท่านใดที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้ว่าในช่วง 16-31 สิงหาคมนี้ดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็ดูดวงฟังไว้เป็นความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทำนายดวงโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใคร ดวงหนึ่งนะคะ ชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะ เรียกว่าคุณจะมีเพื่อนเยอะนะคะ หรือมีเพื่อนติดต่อเข้ามามากขึ้น มีโอกาสได้พบเจอกัลยาณมิตรใหม่ๆ มีมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นในที่ทำงานนะคะ หรือคุณมีเครือข่ายมากขึ้น มีคนรู้จักคุณมากขึ้น หรือชาวราศีเมถุนนั้นคุณจะได้รับการ เขาเรียกว่าจะเป็นที่ยอมรับได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะจากเพื่อนร่วมงาน จากญาติพี่น้องนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณต้องมีการที่จะติดต่อกับกลุ่มคนหมู่มากนะคะ หรือมีเครือข่ายเยอะขึ้น มีคนรู้จักคุณมากขึ้น รวมไปถึงมีโอกาสได้เจอเพื่อนดีๆ มิตรภาพดีๆ หรือมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เข้ามา อยู่ใกล้ๆคุณนะคะ ทำอะไรก็จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากเพื่อนจากกัลยาณมิตรนั่นเองนะคะ ชาวราศีเมถุนถ้าพูดถึงในเรื่องของ การเงิน เรื่องเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะคุณต้องบอกว่าดวงเนี่ย เรื่องเงินเนี่ย ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายนะคะ มีเรื่องให้ต้องจับจ่ายออกไปค่อนข้างที่จะเยอะ หรือมันมีบางสิ่งบางอย่างมาบั่นทอนทรัพย์ในเรื่องของการเงิน เรื่องเงินเนี่ยต้องบอกว่า คุณมีโอกาสที่จะ มีเรื่องให้เสียเงินไปกับญาติพี่น้องบางคนนะคะ หรือมีญาติพี่น้องบางคนเขามาหยิบยืมเงินคุณนะคะ หรือญาติพี่น้องบางคนนำความเดือดร้อนบางอย่างมาให้กับตัวคุณด้วยเช่นกัน แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยนะคะ ท่านใดที่มีรายได้นะคะ มีรายได้ช่องทางเดียวนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนคุณมีโอกาสที่จะมีรายได้มากกว่า1ช่องทางขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ มีเหตุให้ต้องเข้าไปข้องเกี่ยวนะคะ เกี่ยวกับ การต่างประเทศนะคะ การเงินของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศ มีรายได้จากต่างประเทศ หรือมีรายได้จากต่างถิ่นแดนไกลเกิดขึ้นนะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีเมถุนท่านใดที่ ไม่มีช่องทางรายรับจากต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลต้องระวังนะคะคุณมีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะรวมถึงเสียเงินกับญาติพี่น้องบางคนเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน เรื่องเงินเนี่ยต้องบอกว่าจะมีความ ค่อนข้างมีความ ร้อนแรงหรือในเรื่องของการเงินการทองนะใช้จ่ายเงินเก่งนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนเป็นช่วงที่จับจ่ายใช้สอยหรือใช้จ่ายเงินเก่งหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็จะมีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปนะคะค่อนข้างมากนะคะก็ต้องบอกในลักษณะนี้ด้วย แล้วก็ ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของงาน ของคุณนะคะตอนนี้คุณมีโอกาสที่จะ เกิดโชคหรือเกิดสิ่งที่ดีทางการงานหรือชาวเมถุนคุณจะได้รับโอกาสดีๆในงานที่คุณทำอยู่นะคะได้รับโอกาสดีๆได้ รับผลบางอย่างในเรื่องของงานเข้ามานะคะหรือเป็นช่วงที่คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้ รับสิ่งใหม่ๆหรือได้องค์ความรู้อะไรใหม่ๆทางการงานเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดในเรื่องของหน้างานใหม่เกิดโปรเจกต์ใหม่เกิด จ็อบใหม่ทางการงานหรือเกิดช่องทางอาชีพใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกันงานเดิมนะคะที่ทำอยู่นะคะก็จะขยับตัวดีขึ้นนะคะหรือมีโอกาสที่จะ มีงานทำอีกหนึ่งช่องทางนะคะมีลู่ทางในการทำมาหากินเพิ่มเป็นไปในลักษณะนี้ด้วย ดวงชะตาเนี่ยนะคะ ท่านที่ทำงานที่ข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะหรือต่างถิ่นแดนไกลงานตรงนี้ยังอยู่ในมุมที่ดีทำอะไรยังมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือด้วยเช่นกัน แล้วก็งานท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารติดต่อกับคนหมู่มากนะคะหรืองานบริการที่มีลูกค้า พูดคุยกับลูกค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอลูกค้างี่เง่านะคะเจอลูกค้ากวนประสาท นะหรือ มีโอกาสเจอลูกค้าพูดจาไม่ดีใส่คุณจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันหรือเจอลูกค้าที่ค่อนข้างที่จะงี่เง่าละกันถ้าพูดตรงๆนะคะ ก็ในเรื่องของงานบริการต่างๆก็ต้องพยายามที่ในเรื่องของต้องระวังเรื่องของคำพูดนะคะมีโอกาสพูดจาไม่ดีกับ ผู้อื่นนะคะโดยเฉพาะงานในด้านบริการต่างๆแล้วก็เรื่องงานเนี่ยดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีความทะเยอทะยานในการทำงานขยันขันแข็งในเรื่องงาน หรือท่านใดที่ตกงานไม่มีงานทำนะคะต้องบอกว่าคุณเป็นช่วงที่คุณพยายามที่จะ หาช่องทางในเรื่องของอาชีพเข้ามานะคะโดยเฉพาะ ดวงเนี่ยท่านที่ไม่มีงานเนี่ยคุณดวงชะตาบอกว่ามีโอกาสที่จะมีการสร้างอาชีพใหม่ๆหรือมีการสร้างรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นจะมีเหตุแห่งงานบางอย่างให้คุณได้ทำหรือ คุณจะมีเวลาในการศึกษาเพิ่มเติมหรือมีเวลาในการพัฒนาศักยภาพของคุณพัฒนาในด้านของความสามารถหรือพัฒนาในความรู้ของคุณเกิดขึ้นนะคะเอาง่ายๆคือมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นด้วย แล้วก็สุขภาพชาวราศีเมถุนต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุของแหลมทิ่มตำการผ่าตัดผ่าเจาะกล้ามเนื้ออักเสบเตะนู่นชนนี่ประตูบาดประตูหนีบมีดบาดนะคะก็ไม่ว่าจะเดินจะเหินจะนั่งจะนอนอะไรต้องมีสติให้มากๆละกัน มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ดวงชะตาเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงในความรักเนี่ยคนโสดนะคะช่วงนี้คนโสดที่คบหาดูใจกับใครอยู่เนี่ยนะคะต้องบอกว่าคนเพศตรงข้ามหรือคนที่คุณดูใจอยู่เนี่ยเขาจะแข็งข้อทัศนคติบางอย่างกับคุณและเขาจะไม่ตรงกัน มีโอกาสที่จะมีการปะทะหรือมีเรื่องให้มีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะคะกับเพศตรงข้ามหรือกับคนที่คบหาอยู่หรือ มีเหตุบางอย่างจัดฉากให้คุณได้รู้ถึงนิสัยใจคอที่แท้จริงของเขานะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ความรักของคนโสดของชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีนะคะถ้ามีรักก็มีโอกาสที่จะก่อทุกข์ก่อเรื่องทุกข์ใจในความรักหรือเป็นช่วงที่โหยหารักงมงายหมกมุ่นในเรื่องความรักมากเกินไปนะคะต่อมาคนมีคู่ เนี่ยช่วงนี้นะคะคู่ของคุณเนี่ยจะนำความเจริญหรือนำลาภผลบางอย่างมาให้กับตัวคุณนะคะคู่จะให้การอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือนะคะหรือคุณต้องมีความโชคดีบางอย่างจากคู่ครองคนรักไม่ทางตรง ก็ทางอ้อมนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ